สวัสดีจ้าเกษตรอินทรีย์วิถีลูกอีสานจ้ามื้อนี้สิมาพามาปลูกกล้วยหอม นี่พันธุ์มัน งามบ่ งามงาม หน่วยงามบ่สัน นี่จ้ะ หน่วยใหญ่ นี่อีกเขี้ยหนึ่ง นี่เดี๋ยวเห็น
กินสุกอย่างเดียวเลยบ่ได้กินดิบเลย
กล้วยหอมกล้วยหอมทองเพิ่น นี่จ้ะ กำลังสิเอาลงอีก งามงาม สวน
สุกมันนั่นเหลืองคือนั่น
นี่บักหมี่
ข้างในมันเหลือง
มีกระดูกดก นี่เขาเอิ้นบักฮุงอีหยัง นี่เห็นบ่นี่จ้ะ นี่หน่วยมัน มะละกออะไรเอ่ย
บ่มีบ่
รู้จักบ่
ว่าท่านได้เอาลง
นี่จ้ะ
ท่านเหลืองก็กินแซ่บดีคือกัน
งามหน่วยมันงามเนาะ นี่บักละมุดเพิ่น บักละมุด มีอ้อย มีทุกอย่าง ใบยะนาง ท่อนตะกล้วยท่อนละ
ตะไคร้นี่
มีอยู่ปลูกแล้วพาดอยู่กำลังขึ้นเต็มอยู่เอาดิ
นี่จ้ะ
กำลังขึ้นจ้ะอยู่
เดี๋ยวให้ม้วนเหลืองมัน พันธุ์มันออกก่อนเดี๋ยว กินแซ่บที่แรกว่าสิกินเลยเด้
โอเคเนาะจ้ะเนาะ
ที่แรก
บางหันไปถ่ายแม่มันบานนี่เสียวลูกมันมาลงนี่จ้ะหน่อกล้วย กล้วยหอมทอง ปลูกในสวนเฮาข้างต้นทุเรียนนี่ข้างต้นบักบวบ สวนเกษตรอินทรีย์ นี่จ้ะ อย่างละเล็กละน้อยปลูกไว้ นี่ เอาต้นกล้วยหอมทองลง อันนี้บักแตงเด้เนาะพ่อใหญ่ นี่บัก
ขึ้นข้าง
นี่จ้ะเอากล้วยลง
เออ หน่วยต้องตกตกตก
นี่บักแตง แตงข้างหรือแตงกวานะจ๊ะ <coughs> เนี่ย
เอาออกนอได้หลาย แค่พัน
ที่เฮา2 ไร่นี่เนาะเกษตรผสมผสานเนาะ ประมาณเนาะ2 ไร่ได้บ่ นี่ ใบแมงลักสะระแหน่ มีทุกอย่างที่เป็นเกษตร กันนี่บักนาว นี่บักทั่วจ้ะ นี่บักทั่วเพิ่น หน่วยดกอยู่นี่
ไปแล้วกันมาแรงนั่นนะ
นี่ นี่บักทั่วเพิ่น หน่วยบักทั่ว เนี่ย
เรื่องไหม
หน่วยบักทั่ว นี่จ้ะ แนวกันแมลง คนรุ่นใหม่เขาเอาแนวนี้บ่แผ่นซีดีนี่บ่ หน่วยบักทั่วเพิ่นกระดกอยู่จ้ะนี่ เก็บหลายเทื่อแล้วนี่ นี่ หน่วยลาดฟาดอยู่ นี่ บักนาวก็เก็บหลายเทื่อแล้วจ้ะนี่เบิ่งหน่วยบักนาว ห้างมดแดง ยาดมพ่อใหญ่โย ต้นทุเรียนเพิ่น นี่จ้ะทุเรียน5 เดือน แผ่นซีดีไรแมลง หมองเลี้ยงกบหมองเดียวกันเลยจ้ะนี่บักเขือ บักเขือเปราะ นี่บักบวบ บวบหอม นี่บักฮุง นี่บักพริก ปลูกบักพริกแม่จ้ะ บักเขือเทศ นี่บักเขือคือกัน นี่บักเขือเทศ นี่จะเอากล้วยลงอีกหน่อนึง เป็นหน่วยดกๆเป็นหน่วยหวานๆหน่วยใหญ่ๆเด้อ นี่หน่วยบักบวบจ้ะ บักบวบก็เก็บเข้าไปแกง เมื่อวาน นั่น หน่วยมัน นั่นหน่วยหนึ่ง นี่เห็นบ่นี่จ้ะ2 ไร่ปลูกได้เบิดซุอย่าง มีทั้งข่าตะไคร้ นี่ข่าจ้ะ หมองเลี้ยงกบอยู่หันเผาถ่านอยู่หัน หมองเดียวกันเลย2 ไร่ผสมผสาน ได้หมดซุอย่าง นี่จ้ะ ต้นกล้วยอีกม้วนหนึ่งกล้วยน้ำว้าจ้ะเดี๋ยวเห็นบ่ กำลังออกลูก เนี่ย งามเห็นบ่จ้ะนั่น งาม ต้นบักหมี่ใหญ่เพิ่น บักขนุน ป่ากล้วย ป่าบักนาว 2 ไร่ได้ส่ำนี้ แต่ว่ามันก็บ่มีหม่องว่างแม่จ้ะ นี่ บักแตง บักแตงโม แตงโมก็ปลูก โอเคเนาะจ้าเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำแหน่เด้อจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็ได้ เป็นกำลังใจให้ผู้ออกคลิป ผู้ทำช่องแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อใหญ่ลาวกำลังปลูก